เปลี่ยนกะอ่ะเปลี่ยนกะเปลี่ยนกะน้องถังเงินมาแล้วน้องมีนามาแต่เช้าเลยล่ะ น้องถังเงินก็มาคิวสองละทีนี้ก็คิวสองแหละคิวสองละฮะไหนดูจี ไหนดูจีดูจี ลูกสาวแม่สวยจังเลยลูกสาวแม่สวยจังเลยฮะ ไปไหนก็ไม่พ้นหมาพ้นแมวนะคะเพื่อนๆแพ้ใจค่ะแพ้ใจเกิดมาชาตินี้ฉันใด <laughs> เป็นคนที่รักสัตว์มากเลยนะรักไอสัตว์ <laughs> รักไอสัตว์รักไอเหี้ยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เป็นธรรมดาค่ะของสวยงามน่ารักก็ต้องรักอยู่แล้วเป็นธรรมดาของผู้หญิงนั่นแหละนะคะ บุคคลใดไม่มีความรักสัตว์เมตตาสัตว์โปรดสัตว์นั่นก็ผิดปกติใช่ไหม <laughs> อันนี้ดูจี้ดูจี้ทำอะไรหรอจะอ้อนแม่จะหอมแก้มแม่เหรอจะหอมแก้มแม่เหรออ่ะหอมจี้หอมจี้หอมจี้ อ่ะหอมจี้หอมจี้เขาไต่มาที่หน้าอกนะคะไต่มาที่หน้าอกจ้ะจุ๊บแม่เหรอจุ๊บแม่อ่ะจุ๊บจุ๊บจุ๊บ อ่ะจุ๊บจี้จุ๊บจี้ <laughs> ซนจริงๆแน่แน่แน่ทำอะไรอ่ะลูก อ้ายอย่ากัดโทรศัพท์แม่ล่วงโทรศัพท์แม่ล่วงดูสิอ้ายขาดแล้วขาดแล้วหนวดปึ้งอากาศแล้วเอาหนวดปึ้งขาดแล้วเอาหนวดปึ้งขาดแล้ว หน้าหมา หน้าหมาหน้าหมาจังแต่เลยแหละออนมันนี่นะตึงจังขนาดอะจังขนาดอันนี้อะไร อันนี้อะไรดูดวงเหรอ อันนี้ดูดวงเหรอดูดวงดูดวง แม่ดูดวงอยู่เอาแม่ดูดวงอยู่เอาแม่ดูดวงเหรออันนี้ไม่ใช่ว่าชอบเล่นไพ่แต่อย่างใดนะคะเล่นไม่เป็นหรอกค่ะ <laughs> แต่ว่าป๊อกเด้งพอได้ค่ะเพราะว่ามันง่ายดี <laughs> อย่างอื่นนะไม่เข้าใจเลยอันนี้คือเป็นตำราดูดวงนะคะของเรามีไพ่ยิปซี มีไพ่อะไรต่างๆหลากหลายตำราเลยนะคะอะตึ๊ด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 อ๋ออย่าออกเล็บติลูก <laughs> รักแรงจริงๆนะคนนี้น่ะ รักแรงจริงๆเลยคนนี้น่ะฮะรักแรงจริงๆเลยหางหางหาง <laughs> กระดิกหางบอกรักเราด้วยแหละนะคะ ดูจิดูจิไหนของเล่นหนูไปไหนไปเอาของเล่นปะ ของเล่นหนูอยู่ไหน ไปเอาของเล่นอยู่ห้องโน้นนะฝั่งโน้นน่ะ ไปเอาสิไปเอาสิ ของเล่นของเขาเขาชอบมากไปไปดูสิ ไปดูดิ ไปดิ อยู่ตรงโน้นน่ะของเล่นหนูอ่ะ อันนี้หิ้งพระโพธิสัตว์ของเรานั่นเอง